สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาข้างนอกนะครับเนาะ หาซื้อของวันหยุดมื้อครับ ชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศบ้านเขา เบิ่งถนนรถนี่ครับ ฝากแล้วก็สุดยอดเลย ออกมาหาเลาะซื้อของไปกินแลงครับ เบิ่งป้ายเขาเลย เป็นระเบียบเรียบร้อย หนทางก็ดีครับ ออกมาครับ มีตาไว้นะครับ ไม่ใช่เราปั่นรถจักรยาน ไปครับ ไป ครับ ข้ามทางม้าลายก่อนเลยครับ สุดยอดเลยครับ ถนนบ้านเขา มีทางม้าลายว่ามันสี่แยก เดินทางข้ามทางม้าลายนะครับ ไฟแดง รถก็ติดยามแลงเนาะ เอาส่ำนี้นะครับ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศซื่อๆ นะครับเนาะ สวัสดีครับ